สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแพนเค้กแบบนุ่มๆอร่อยๆกันค่ะ นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดแปะให้ตรงนี้เลยนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นมสดค่ะ กลิ่นวานิลานะคะ ไข่แดง แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ ไข่ขาวค่ะ เราจะมาเริ่มผสมส่วนของไข่แดงกันก่อนนะคะ ใส่ไข่แดงแล้วก็นมสดลงไปค่ะ น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ตามด้วยแป้งเลยค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของไข่ขาวนะคะ เราจะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูค่ะ บีบเลมอนลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ตีด้วยความเร็วระดับกลางนะคะ พอขึ้นเป็นฟองหยาบๆ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำตาลทีละนิดค่ะ ตีจนไข่ขาวตั้งยอดได้นะคะ ให้สังเกตดูไข่ขาวนะคะ ว่าได้ที่แล้วก็ยกดูค่ะ ถ้าปลายแหลมๆไม่ยุบลงก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะนำมาผสมกับไข่แดงนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ อาจจะแบ่งเป็น สองสาม รอบนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทผสมในนี้นะคะ คนเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ถุงบีบนะคะ ระหว่างนี้เราก็อุ่นเตาไว้เรียบร้อยนะคะ กระทะก็ร้อนแล้วค่ะ ทาน้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ บนกระทะค่ะ เราก็มาบีบใส่แบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบหนาๆก็ใส่ลงไปหลายๆรอบหน่อยค่ะ เติมลงไปนะคะแบบนี้ค่ะ แต่ของพี่ก็จะเอาประมาณนี้นะคะ ไม่หนามากค่ะ เสร็จแล้วหยอดน้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับความหนาค่ะ กลับด้านนะคะ ไม่ต้องขยับนะคะ เวลากลับด้าน ลงไปแบบไหนก็ปล่อยให้อยู่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเซ็ตตัวเองค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ กระทะแนะนำให้เอากระทะแบบหนาๆหน่อยนะคะ ถ้ากระทะบางเกินไปก็จะไหม้เร็วค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่แบบนี้ก็จะกลับด้านยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระทะแคบค่ะ ความหนาของพี่จะเอาประมาณหนึ่งนิ้วนิดๆนะคะ ไม่หนามากค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาจัดจานกันนะคะ จัดแบบง่ายๆค่ะ เอาตามที่เราชอบนะคะ ผลไม้ก็เหมือนกันค่ะ เอาตามชอบเลยนะคะ ของพี่จะโรยน้ำตาลไอซิ่งนิดนึงค่ะ แล้วก็จะมีกีวีนิดนึงนะคะ บลูเบอร์รี่นิดนึงค่ะ สำหรับซอสราดใครจะใช้เป็นน้ำผึ้งหรือว่าช็อกโกแลตหรือว่าซอสอื่นๆที่เราชอบได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะออกมาแบบนี้นะคะ แพนเค้กนุ่มๆค่ะ ฟูๆนะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ นุ่มมากเลยค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบเมนูง่ายๆ ปรุงกันแบบบ้านๆ ติดตามได้สองช่องทางเลยค่ะ ทาง YouTube ครัวบ้านๆอาหารอร่อย แล้วก็ทางเพจครัวบ้านๆอาหารอร่อยทาง Facebook นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ